มาปิดท้ายช่วงนี้กันที่เรื่องของแนวทางความปรองดองนะครับที่ล่าสุดมีการให้สัมภาษณ์จากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรบอกว่ามีการพูดคุยกับกลุ่มคนเสื้อแดงแล้วนะครับเพื่อที่จะขอให้ยุติความขัดแย้งกับทางกองทัพโดยเฉพาะเรื่องตำแหน่งของผบ.ทบ.ส่วนเรื่องของแนวทางการสร้างความปรองดองของเพื่อไทยก็มีการพูดคุยกันนะครับโดยที่วางกรอบเอาไว้ว่าตั้งเป้าจะทำให้สำเร็จภายในสองปีครับเป็นการให้สัมภาษณ์ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจากต่างประเทศนะครับเกี่ยวกับทิศทางการสร้างความปรองดองของรัฐบาลเพื่อไทยบอกว่าได้มีการพูดคุยกับแกนนำพรรคเพื่อไทยแล้วว่าเป็นภารกิจสำคัญลำดับแรกนะครับที่จะต้องดำเนินไปพร้อมกับการแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชน แล้วก็บอกว่าตั้งเป้าครับว่าทุกฝ่ายนั้นน่าจะโอบไหล่พูดคุยกันได้และสามารถจูบปากกันได้ในปีหน้าแต่ก็คงจะต้องใช้เวลาประมาณสองปีจึงจะดำเนินการได้สำเร็จนะครับ โดยที่พันตำรวจโททักษิณบอกว่าทุกอย่างนั้นยังไม่สิ้นสุดและเป็นไปไม่ได้ที่รัฐบาลจะไม่มีอุปสรรคใดๆครับ นอกจากนี้พันตำรวจโททักษิณก็ยังบอกอีกว่าหลายฝ่ายกลัวจนเกินเหตุว่าถ้าหากเพื่อไทยกลับมาเป็นรัฐบาลจะถูกตามเช็คบินแต่ในความเป็นจริงแล้วทุกอย่างย่อมมีกติกาการโยกย้ายข้าราชการก็มีระเบียบปฏิบัติที่ชัดเจน ส่วนกรณีกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับที่พยายามจะออกมาเรียกร้องให้กองทัพต้องรับผิดชอบต่อเหตุการณ์สลายการชุมนุมโดยเฉพาะที่มีเสียงเรียกร้องให้ปลดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกเรื่องนี้พันตำรวจโททักษิณระบุว่าคงต้องพูดคุยกันนะครับคนไหนที่ทำไม่ถูกต้องก็ต้องย้ายไปตามความเหมาะสมแต่ก็ต้องให้มีหลักเกณฑ์กติกาซึ่งก็เชื่อว่าจะสามารถพูดคุยทำความเข้าใจกับคนเสื้อแดงส่วนใหญ่ได้ครับ
ค่ะพันตำรวจโททักษิณก็ยังกล่าวด้วยนะคะว่าคนไทยเป็นชาวพุทธ เมื่อคนผิดยอมรับผิดก็พร้อมให้อภัย บางอย่างก็จบลงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าหลิวตาข้างหนึ่ง เพียงแต่ว่าเมื่อใช้กล้องซูมไปจนเห็นภาพชัดแล้วก็เป็นอันเข้าใจและจบแค่นี้ ไม่ต้องซื้อเลนส์พิเศษมาใช้เพราะแพงเกินไป ด้านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าที่นายกรัฐมนตรีก็ได้ให้ความเห็นถึงแนวทางการสร้างความปรองดองที่พันตำรวจโททักษิณระบุว่าน่าจะทำเสร็จภายในสองปี ก็ต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการอิสระตรวจสอบ และค้นหาข้อเท็จจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติหรือคอปที่มีนายคณิต ณ นครเป็นประธาน ซึ่งรัฐบาลพร้อมจะสนับสนุนให้การทำงานเป็นไปอย่างรวดเร็วและเรียบร้อยค่ะ